สวัสดีครับวันนี้พบกับ Pokemon Trading Card Game Pocket กันอีกครั้งนะครับ ผมกลับมาอีกแล้วนะ หลังจากที่เปิดซองล่าสุดไปนะครับ รอบนี้ผมก็มาเพราะว่านี่ไง ทีม Booster Pack Triumphant Light นะครับผมนะก็เป็น ซองใหม่นะมาอีกแล้วนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าเขาน่าจะมาอย่างนี้นะครับ ทุกเดือนนะก็คือทุกเดือนจะต้องมีซองใหม่มานะครับ เรียกว่ากระตุ้นยอดขายกันเองนะ ก็ ก่อนที่เราจะไปดูซองใหม่นะครับ มีอะไรอัปเดตมาบ้างนะ ขอแอบดูนิดหน่อย นี่มีตัวนี้นะครับผม ผมก็ไม่ได้สายเติมตังค์อยู่แล้ว ไม่ได้อะไรมาหรอกนะครับ อ่า มีภารกิจที่เราไปเล่นนะครับ เก็บตัวของ ของ trade ของ trade เนาะ เดี๋ยวเราไป trade กันเหมือนเดิมนะครับ มี deck ใหม่มานะ ผมไม่รู้ว่าดีไม่ดียังไงนะ เดี๋ยวเราไปลองเปิดกันดีกว่า อันแรกสุดก็ซองฟรีก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีเรื่องของตัวเปิดสิบซองนะ เอาจริงผมยังไม่มีแต้มเปิดสิบซองได้เลยนะ โอ้โห ไม่ไม่รู้จะหยิบอะไรเลยอะไม่มีกาชาพิเศษเลย เอามั่วแล้วกัน อ๋อ ซองคือ เอ สอง เอ เหรอ หุ้ย ดัง มาดัง โอ้โห นั่นไงของดีแน่ มาดังปังขึ้นมาครับผม แสดงว่าของดีครับ อันนี้ของใหม่หมดอยู่แล้วเนาะ เปิดซองแรก แบวนึกว่าของดีแบบว้าวๆแล้วก็ยังดีครับได้หนึ่งดาวครับผม แมกเนไมท์นะครับผม เรียกว่าก็สุ่มๆของมานะ ดูซิว่าการ์ดมีทั้งหมดกี่ใบนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ตามดูเลยนะว่ามีทั้งหมดกี่ใบ อย่าบอกนะว่าแบบมีเป็น อ๋อเจ็ดสิบห้าใบ อันนี้เป็นซองซองย่อยนะครับ ซองชุดย่อยของตัว เหมือนเซเลบี้เนาะน่าจะเป็นซองชุดย่อยครับ มีเจ็ดสิบห้าแบบเท่านั้นเองนะ เรียกว่าไม่ยากมากไม่ยากมากในการตามหาเซตให้ครบนะครับ อ่า แต่ว่าอื่นใดเลยเนี่ยนะ ผมเนี่ย ขอดูก่อน ผมมีของพอหรือยังเปิดสองร้อยสี่สิบเนี่ยแหละ สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ แล้วผมกำลังสะสมอันนั้นเพลินๆนะ เกือบจะครบ เกือบเกือบจะใกล้ถึงฝั่งฝันอยู่แล้ว โอ้ต้องมานั่งไล่เก็บอันนี้อีกทีนึง เฮ้ยได้ของฟรีอะไรอะ Special Boost Pack ฟรีเหรอ อ้าว เปิดฟรีเหรอครับ โหบังคับเลยเหรอ อ่ะ มา บังคับแบบนี้มันจะมีของ อุ้ย โอ้โห อ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเค นึกว่าแบบ เออ มันก็ยังดีที่ให้สี่ดาวเรามา ให้สี่สี่ diamond เรามาครับ แต่แบบ ใจร้ายนิดนึงอ่ะ คือ ทำไมไม่เอาสี่ สี่ diamond ตัวอื่นนะ อยากได้ตัวอื่นบ้างอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปซองที่สอง ผมไม่แน่ใจว่ากิฟต์นี้ได้จากไหนมานะฮึบ ไอ้ของดีอีกแล้ว โอ้โหได้มาแล้วนะครับ เพิ่งไปเทรดกับเพื่อนมาเองนะอันนี้ผมได้ใบที่สองแล้วสิ ตอนแรกผมยังไม่ได้มาไงผมไปเทรดมานะครับ ต่อไป แปลว่าเขาให้ของดีทุกอันเลยอะเดี๋ยวนะตะกี้เป็น หุย อืมเดี๋ยวก่อนนะได้สตาร์มี่มาได้ทันเดอร์มา ตัวนี้ควรจะได้อะไรอะ โอ้ใบนี้ผมยังไม่ได้ด้วยเอ๊ะได้แล้วนี่หว่า อ๋อยังไม่ได้จริงครับสองดาวครับของดีครับโอ้โห เรียกว่าแจกกันแบบอิ่มเอมอิ่มเอมนะเรียกว่าคนที่ยังไม่ได้ตัวนี้ก็เรียกว่าได้ของมาใหม่นะครับ คุ้มอยู่ครับ เย่ สองร้อยสิบเก้าแบบนะของผมนะจริงแล้วก็คือขาดอีกประมาณแค่เจ็ดแบบเท่านั้นนะครับเนี่ยขาดยังไม่กี่แบบแต่ส่วนใหญ่เป็นสี่ดาวหมดเป็น อี เอ็กซ์ หมดเลยไง ผมก็เลยตามเหนื่อยหน่อยครับ เปิดซองกันอิ่มๆไปเอานี้ยังไม่ได้เดี๋ยวก่อนกดผิด โอเคแต้มผมถึงยังดูสิ โปเกโกอันนี้ซื้อได้โอ้โหไม่ใครจะซื้อไม่มีหรอกอืมสายฟรีอย่างเราจะทำอะไรได้นะครับ อันนี้เคมได้แล้วนี่เนาะ โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดสองสี่เจ็ดอ้าวเปิดยี่สิบสองได้ จะรออะไรล่ะนะครับผมมา ไปเลยลูกพ่อ โอ้โห ย้อนกลับ โอ้โหเกลือสนิทอะ ไม่มีวุบวับวุบวับเลยอะ เหงามากครับบอกเลยครับ อือหือเจอตัวซ้ำๆ เฮ้ยน้องคนนี้น่ารักจัง ฮิลสี่สิบนะครับตามแต่ละ Pokemon ของเราที่มี จี้น้ำโอ้โหของดีนะเนี่ย สองที่ห้าแล้ว มีอะไรดีบ้างเนี่ยถามจริง หืมในซองยังมีซ้ำกันอีก เหลือเกินเลย หุยอดามัน ระหว่างฝ่ายตรงข้ามเธอฝ่ายตรงข้ามครับผม เหล็กของเรานะครับผมโดน damage เบาลงยี่สิบอ๋อก็ถือว่าดีนะอ้าวได้ซ้ำทั้งนั้น โว้ เฮ้ยมันก็ซ้ำเยอะไป เพราะเซตนี้เกลือเอ้าได้ของดีโอ้โหมาแทรกมาที่สองเฉยเลยครับ นี่นะครับผม ร่างอีวีใบไม้นะครับ อ่าอันนี้อะไรวะ ตัวของ อ๋อไม่มีอะไรอ่ะ ถือว่าตัวน่าสนใจครับเอามาจัดเซตได้ครับ มาเพิ่มกี่ใบนะ ฮึบ ไป อืมอืมอืมน่าจะได้สักประมาณสักสามสิบไหมไม่ถึงหรอก ผมว่ายี่สิบห้า เกินมานิดนึงฮะ ยี่สิบแปด โอเคครับยี่สิบแปดเจ็ดสิบห้าครับ เปิดต่อสิครับรออะไรเราต้องได้บ้างแล้ว ผมอยากได้บ้างแล้วนะครับสีทองอ่ะที่เขาอยากได้กันนะไม่เห็นมีได้มาผมบ้างเลย มา เฮ้ยวะ สองแรกดีครับ สองแรกของดีครับ ของดีครั้งเดียวเลยโอ้โหกาเซียน ชิฟเฟียนนะครับผมกาเซียนนะครับสองดาวครับผมแปลว่าอีวีร่างใหม่ๆมาแล้ว อ่า อุ้ยไลจู เออดีของใหม่เยอะอย่างนี้ดีผมไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าผมจะได้ใบดีขนาดไหนนะเอ้ยได้อีกแล้ว สวยจัง โห ใช้ธาตุไฟใช่ไหมระหว่าง opponent next turn ครับผมฝ่ายตรงข้ามห้าม retreat อ๋อโอเคนะ แต่คอสแรงอ่ะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อาดามันนี่ได้มาเยอะเฮ้ย แกสลีนี่ก็เยอะเฮ้ยของดีของดีของดี ไทแลนิต้า โอเค ไอเด็กอาซิอุสนี่ต้องมีอาซิอุสนะ ผมยังไม่ได้อาซิอุสเลยอะ อยากได้อาซิอุสกับเขาบ้างอ่ะ สองเที่ยวไหร่แล้วเนี่ย เก้าแล้ว ซองสุดท้ายครับ โอเคหมด ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อันนี้น่าจะได้สักประมาณสี่สิบสองแบบ รวมจากของที่เอ้ยไม่ได้น่าจะเกินนะผมว่าสี่สิบหก สี่สิบหกมาดูกันว่าเป๊ะไหมมาดูกันครับ อืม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 เกือบคมเหมือนกันเนี่ย เกินมาหน่อย สี่สิบเจ็ดครับเกือบเป๊ะเกือบเป๊ะนะ ยี่สิบซองผ่านไปไวเหมือนโกหกได้ร้อยร้อยแต้มครับนี่มาดูการ์ดกันดีกว่าว่าการ์ดอะไรบ้างนะ อ่าอ๋อนี่ผมยังไม่ได้เลยไอ้พวกหนึ่งตัวนี้อ๋อได้นี้มาสองอืม นี่ตัวนี้ตัวนี้เท่ดีนะครับ โอเค ก็ถือว่าไม่แย่นะ ไม่แย่ ไม่แย่นะครับ นี่ใบเทพ อาร์ ซี อี เอ็กซ์ นะครับ อยากได้มากๆ แต่แต้มพันห้าเนี่ยต้องเปิดกี่ซองถามจริง อ๋อ มีคุณยายคนนี้ด้วย ผมยังไม่ได้คุณยายเลย เพื่อทำอะไรอะ Put Random Basic จากกองทิ้งขึ้นมือ โอ้ น่าสนใจ แล้วน้องคนเนี้ย แบรี่ล่ะ แบรี่บอกว่าระหว่าง turn ของนี้ turn นี้นะครับ การโจมตีที่ใช้สนอแลกหรืออ๋อ ตีเบา ตีใช้คอน้อยลงสอง Energy ก็คือของดีเหมือนกันนะ อือฮึ โอเคครับ แสดงว่า deck นี้ก็มีใบดีๆเยอะนะ อืม อันนี้ผมได้อันนี้ทั้งคู่เลยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ผมได้ตัวนู้นแต่ได้อีกตัวนี้ ก็โดยรวมคือกลางๆแล้วกันนะ กลางๆนะครับ อืม แต่เอาเราไม่มีอาร์เซอุสเนาะ เราก็อาจจะทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค แสดงว่าต้องเก็บสะสมอีกแล้วนะ เปิดซองสะสมกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็แค่เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก่อน เอา point ไปแลกเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ ธีมคอลเลกชันได้เยอะเลยเหมือนกันแฮะ อ๋อ unlock อาร์เซอุสได้แล้วนะครับ เอาให้ให้มาฟรีเลยเหรอ เอ้า อ๋อ ปลดล็อกตีได้อาร์เซอุสฟรี ขอบคุณครับ สี่สิบแปด แบบแล้ว โอเค ถือว่าดี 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 Pokemon ที่มี หกสิบ เอช พี นะครับ Water Type Pokemon นะครับผม โอ้ ได้มาแล้วภารกิจแต่ละอย่างเร็วเหมือนกันนะ Two Form of Sherim Hard Boy นะครับผม พวกลูกเดือด โอเค ยังเหลืออีกกี่อันเนี่ย สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ต้องได้มาริวสามการ์ดด้วยนะ เพื่อจะปลดล็อกเหรียญนี้ โอเค ผมถือว่าโอเคอยู่นะ สำหรับการเปิดครั้งนี้ นิดนึงก็ได้อยู่ได้อยู่แหละ ได้อยู่ได้อยู่ อาจจะไม่ได้แบบดีเท่าคนอื่น แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดจนน่าเกลียดครับ คราวหน้าแปลว่าผมบอกว่าผมต้องหยุดหยุดหยุดเปิดอะคือแบบประมาณสักวันที่ยี่สิบห้าอย่างเงี้ย ผมต้องหยุดเปิดซองใหม่แล้วก็เก็บหน่วยแต่อ้าวแต่เราก็เก็บมาตลอดเนาะมันก็มาเปิดมันก็เก็บไอ้นี้ได้อยู่ดีอะเลย daily อยู่ดีเออผมเบอร์แล้วเนี่ยเพราะ daily ผมก็เก็บไม่ได้อยู่ดียังไงผมก็ต้องทำแบบนี้แหละ อืม เย่ได้อีกแล้วใบใหม่ เอ้ยซองใหม่ เปิดซองฟรีมา ไป เฮ้ย ยังไม่ได้ครับ โอ้ได้ใบใหม่ใบหนึ่ง เย้ โหสามซองรวดเลยเหรอ อันนี้ของดี อ้าวซ้ำ ของซ้ำก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ผมสบายๆมากเลย เพราะว่ามันมีระบบ trade แล้วไง คือซ้ำก็ไป trade กับเพื่อนเอาครับ เย้ อุ้ย ของดีมาก แล้วใบที่สี่ด้วยนะ ว้าว เย้ ดีครับ ดีมากเลยครับ ไอ้พวกสามสาม diamond ก็ดีนะ เอาไว้ trade ให้มันสะสมให้เต็มอัลบั้มนะ ส่วนที่เป็นตัวดาวเนี่ยคงไม่ได้ trade หรอก มันมันยาก ร้อยสามสิบหกแบบครับ อีกสิบเก้าแบบเท่านั้นนะครับผม ขาดเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วพอขาดเยอะขนาดนี้แล้วซองใหม่มา ผมไม่ได้ trade อ่ะดิ เซ็งเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ คือตอนนี้พอมันมีระบบ trade ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะแบบเล่นสบายๆได้แล้วครับ เพราะว่า อ่า การ์ดที่เราอยากได้อะมันก็ นี่ตอนนี้ผมมีห้าร้อยสิบแต้มใช่ไหม คือ ระบบ trade อะครับ มันเข้ามาเติมเต็มตัวของ deck การ์ดที่แบบมันไม่ได้เป็นการ์ดเด่นมากอะ เนี่ยสมมติอย่างเงี้ย อ่ะอย่างเงี้ย สองดาวเงี้ยมันมันสบายๆครับเนี่ยสี่ดาวนี่ยากหน่อย สี่ดาวเนี่ยยาก สามดาวเนี่ยได้ แต่อันนี้มันบังคับนะเนี่ย ดีอาร์ อี เอ็กซ์ เนี่ย นะครับ ผมรู้สึกว่ามันยังพอแบบไปได้อยู่นะ เรียกว่าหาได้อยู่เนี่ยสี่ดาว สี่ดาวเนี่ยไม่ต้องเก็บ ผมผมเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่สี่ดาว ชอบพูดผิดทุกทีเลย พวกที่เป็นสี่ diamond นะครับ ไม่ต้องเก็บนะ เก็บสองกับสาม diamond ให้ครบก็พอ ผมก็พอใจแล้วนะครับ เพราะว่าสี่ diamond มันต้องแบบสายเติมอะ ผมมันสายฟรีก็เอาแค่นี้แหละ ชิวๆครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะ คลิปหน้านะครับจะรีวิวอะไรก็ติดตามชมกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ